อีกหนึ่งประเด็นที่ไม่พูดไม่ได้ ถ้าฉันไม่พูดพวกแกต้องด่าฉันแน่ๆนะฮะบอกเคนโดมันต้องสับเรื่องนี้ประเด็นนี้มันต้องสับก็คือเรื่องของ หมอดูเรื่องของความเชื่อเรื่องของเงินบริจาคเนี่ยนะฮะเดี๋ยวกินน้ำนิดนึงนะ คือประเด็นของหมอดู ประเด็นของความเชื่อเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันนะครับทุกคนเพราะว่าบิ๊กเต่าเองเนี่ยผมบอกตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะว่าบิ๊กเต่าท่านเองเนี่ยมีแนวความคิดว่า จะกวาดล้างหรือว่า จะทำการตรวจสอบ พวกที่หากินกับความเชื่อของพี่น้องประชาชน เนี่ยฮะบิ๊กเต่าเองท่านก็ทำงานโคตรหนักเลย ทำงานหนักมากที่จะตรวจสอบพวกนี้ ล่าสุดนะครับบิ๊กเต่าไปตรวจวัดบางคลาน ไปวัดบางคลานแล้วนะครับจากวัดพระบาทน้ำพุ ตอนนี้ไปต่อแล้วนะฮะอ่ะอันนี้ทักษิณไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ทักษิณไม่เกี่ยวนะฮะ อ่าอันนี้อันอันนี้ไม่ใช่อีกข่าวหนึ่งอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้อันนี้ถูกอันนี้ถูกนะฮะบิ๊กเต่านะฮะไปวัดบางคลาน อึ้งเงินวัดหายหลายสิบล้าน แล้วก็เจอวัตถุมงคลนะฮะเป็นโครงการการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยเงินไม่เข้าวัดด้วยโอ้โหงานนี้ใครจะติดคุกอีกนะฮะ ทางด้านบิ๊กเต่าเองนะครับได้พูดถึงกรณีลงพื้นที่ไปตรวจสอบวัดหิรัญญารามหรือว่าวัดบางคลานหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา มีการลงพื้นที่ตรวจสอบนะฮะเนื่องจากว่าตลอดระยะเวลาสิบปีเนี่ยที่ผ่านมาวัดดังกล่าววัดนี้นะฮะวัดบางคลานเนี่ยมีปัญหาตลอด คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินข่าวนะฮะว่าจะมีปัญหาออกข่าวกันอยู่เป็นระยะเป็นระยะเป็นระยะ เมื่อเขาออกข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ บิ๊กเต่าก็อยู่นิ่งไม่ได้สิก็ต้องลงไปตรวจสอบเพราะว่าสิบปีที่ผ่านมามันมีความผิดปกติความขัดแย้งระหว่างคณะกรรมการวัดกับชาวบ้านเนี่ยซึ่งเป็นผลพวงมาจากความไม่โปร่งใสในการบริหารเงินของวัด ตอนนี้ อย่าไปยุ่งกับเงินวัดนะพวกคุณ หลายคนที่ไปยุ่งกับเงินวัดเนี่ยขาข้างหนึ่งเนี่ยแหย่เข้าไปในคุกแล้วนะ อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะใครที่จะไปเอาเงินวัดไปเอาเงินแห่งความเชื่อเข้าไปเป็นกรรมการเข้าไปหากินกับความเชื่อของพี่น้องประชาชนเงินบริจาคต่างๆเข้าไปพัวพันมึงติดคุกได้แน่บอกได้เลยครับว่าเราจะเห็นผู้คนเดินเข้าคุกจากกรณีเงินบริจาคเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับหมอดูอีกหลายต่อหลายคนแน่ๆ อันเนี้ยฟันธง <laughs> ชัดเจนเลยฟันธงเพราะบิ๊กเต่าแกเอาแน่ปัญหาเนี่ยนะฮะของวัดบางคลานมีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดครับทุกคน นับจากเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในขณะนั้นมีคำสั่งปลดอดีตเจ้าอาวาสอ้างว่ามีการนำเงินของวัดไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ตั้งแต่ห้าเจ็ดแล้วนะจนก่อให้เกิดความขัดแย้งในหมู่ชาวบ้านแล้วก็คณะกรรมการวัดครับซึ่งที่ผ่านมาตำรวจแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายามเข้ามาเป็นคนกลางช่วยแก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอดแต่สุดท้ายปัญหามันก็ยังมีอยู่แล้วก็กลายเป็นปัญหายืดเยื้อด้วยครับคุณผู้ชมที่ยังหาข้อยุติไม่ได้แล้วก็คุกรุ่นมาอย่างต่อเนื่องคือวัดเนี้ยไม่จบไง ทะเลาะวิวาทกันเป็นสิบปี ผลประโยชน์เนี่ยนะฮะ เป็นสิบปี ที่ทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็ยังมีปัญหาของความขัดแย้งมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ผมจะบอกแบบนี้นะครับว่า กองปราบเนี่ย ยังไม่ใช่อันนี้นะฮะอ่ากองปราบเนี่ยกองปราบเนี่ยโดยบิ๊กเต่าเนี่ยบิ๊กเต่าเนี่ยกองปราบเนี่ยเขามีนโยบายที่จะเช็คบิล วัดดังๆที่มีเงินบริจาคที่ใช้แบบไม่ตรงไปตรงมา ตอนแรกนะครับ วัดไร่ขิงใช่ไหม วัดไร่ขิงก็ทำจุกอกแล้วแล้วก็มาที่วัดพระบาทน้ำพุโอ้คนชาวพุทธนี่จุกอกแทบตายคราวนี้วัดบางคลานวัดบางคลานนะฮะบิ๊กเต่าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนร้องเรียนไงคุณผู้ชมมันมีคนร้องเรียนให้ตรวจสอบเรื่องความไม่โปร่งใสของการบริหารเงินจัดการวัด เงินทั้งหมดนะฮะที่อยู่ในวัดเนี่ยมันมีปัญหาเหลือเกินและมูลนิธิของวัดด้วย มันมีคนร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่อง ทุกคนฮะ ตอนนี้ วัดที่เกี่ยวข้องกับการบริจาค มันมีคนร้องเรียนเยอะมากไม่ใช่แค่วัดนี้นะครับแต่กูยังไม่บอกว่าวัดไหนนะฮะยังมีวัด ยังมีหมอดูอีกหลายคนที่กำลังจะถูกเช็คบินเพราะอะไรมันเริ่มมีผู้เสียหายไงมันเริ่มมีผู้เสียหายมาแจ้ง ระบบของประเทศไทยคือระบบอะไรระบบกล่าวหากล่าวหาไปตำรวจก็ต้องเช็คบิน แล้วมันไม่ใช่แค่วัดนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมบิ๊กเต่าลงไปแบบลื้อดูเลยมันไม่ใช่แค่วัดนี้นะฮะยังมีอีกหลายวัดครับอ่ะกลับมาที่วัดนี้กันต่อซึ่งปัญหาเนี่ยมันมีคนแจ้งอย่างต่อเนื่องจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะบิ๊กเต่าบอกว่ามีเงินจากมูลนิธิของวัดบางคลานสูญหายไปเป็นจำนวนมากหลายสิบล้านบาท หลายสิบล้านบาทมึงว่าคนติดคุกกี่คน กูถามหน่อยหลายสิบล้านบาทไม่ใช่คนเดียวเอาไปแน่ๆกรรมการวัดที่เกี่ยวข้องก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดนะฮะ ไวยาวัจกรก็ต้องตรวจสอบทั้งหมด ไม่ใช่แค่ตรวจสอบคนนะฮะต้องตรวจสอบเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาส เงินสะสมถึงหลักร้อยล้านบาท วัดแต่ละวัดเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชม รวยเกิน รวยเกินจริงๆวัดดังๆมีเงินสะสมเป็นร้อยล้านหลายวัด ไอ้ที่วัดที่เป็นข่าวเนี่ยไอ้วัดที่เป็นข่าวเนี่ยคุณผู้ชม เขามีเงินบางวัด อย่างวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเป็นพันล้านเป็นพันล้านนะฮะ วัดไร่ขิง ก็มากมายมหาศาลวัดเนี้ยก็มีเงินเก็บนะฮะเป็นร้อยล้านเหมือนกันในอดีตที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับ จากตอนนี้นะฮะ มีการพบนะฮะว่าเงินมูลนิธิถูกโอนออกไปอย่างไม่ชัดเจน มันมีการโอนออกไปฮะทุกคน เงินในมูลนิธิเนี่ยมันโอนออกไป เจ้าหน้าที่ยังพบเรื่องร้องเรียนอื่นๆที่ส่อไปในทางทุจริตอีกหลายเรื่องเช่น ไม่ใช่แค่เงินบริจาคนะการขายวัตถุมงคล วัดที่มีการติดไวนิลใหญ่ๆหน้าวัดพวกมึงเคยเห็นไหม วัตถุมงคลรุ่นเศรษฐีหนึ่งเศรษฐีสองเศรษฐีสามเศรษฐีอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่มีการจัดงานขึ้นมาเพื่อจะปลุกเสกวัตถุมงคลและบอกว่าจะเอาเงินเข้าวัดสุดท้ายวัดนี้นะฮะ เงินไม่เข้าวัดนะ เงินขายวัตถุมงคลไม่ได้เข้าบัญชีวัดนะพวกมึง คนที่ทำโครงการนี้ติดคุกแน่ๆ ติดคุกแน่ๆครับ ระบบเนี้ย จับปุ๊บติดปั๊บเลยนะ ดูจากกรณีวัดก่อนหน้านี้จับปุ๊บติดปั๊บ เดี๋ยวต้องไปเช็คนะครับว่าใครที่เอาเงินจากการขายวัตถุมงคลของวัดนี้ไป ไปเข้าบัญชีบุคคลอื่นด้วยนะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารแล้วก็หลักฐานที่เกี่ยวข้อง สำหรับการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับบิ๊กเต่าบอกว่ายังไม่มีการสอบปากคำใครอย่างเป็นทางการในขณะนี้แต่จะเรียกสอบไวยาวัจกรกรรมการวัดและอดีตเจ้าอาวาสที่เกี่ยวข้อง ขณะที่รักษาการคือเจ้าอาวาสที่รักษาการณตอนนั้นเนี่ยนะฮะโดนนะครับ เจ้าอาวาสคนปัจจุบันไม่สามารถติดต่อได้แล้ว เกิดเกิดอะไรขึ้น หนีไปแล้ว หนีไปแล้วนะฮะท่านยังบอกด้วยนะครับว่าจุดประสงค์หลักของการเข้ามาตรวจสอบครั้งนี้ก็คือเพื่อคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานมันขัดแย้งกันมาสิบปีแล้วนะและสร้างความโปร่งใสให้กับการบริหารจัดการเงินแล้วก็ทรัพย์สินของวัดเพื่อให้วัดสามารถเดินต่อไปได้นี่คือวัดใหญ่อีกวัดหนึ่งที่กำลังจะต้องโดนตรวจสอบซึ่งตอนนี้ตรวจสอบแล้วนะฮะอันที่ว่าโดนตรวจสอบคือหมายหัวตั้งแต่เจ้าอาวาสขณะที่รักษาการขณะที่เกิดเหตุเจ้าอาวาสปัจจุบันไวยาวัจกรกรรมการวัดใครที่เกี่ยวข้องคนทำโครงการขายวัตถุมงคลแล้วเงินไม่ได้โอนเข้าวัดเงินไปโอนเข้าใครก็ไม่รู้โดนหมดแน่นอน โดนหมดแน่นอนนะฮะเราจะได้เห็นการเดินพรมแดงกองปราบแน่ๆ แน่ๆนะครับ ท่านก็เหนื่อยเหนื่อยเนาะบิ๊กเต่าเนาะ ท่านก็ดูแบบทำงานมันคือมันเป็นเรื่องของความเชื่อ ท่านก็เขาเรียกว่าเสี่ยงอะไรรู้ป่ะเสี่ยงแบบ เสี่ยงโดนการถูกด่าเสี่ยงโดนการถูกตำหนิติเตียนจากคนที่เชื่อเพราะว่าความเชื่อเนี่ยมันเปลี่ยนกันไม่ได้การไปตรวจสอบวัดเนี่ยวัดก็คือความเชื่อไปตรวจสอบหมอดูก็คือความเชื่อคนที่โดนหนักที่สุดนะฮะที่จะต้องโดน คำพูดของคนที่ยังเชื่ออยู่เนี่ยก็คือบิ๊กเต่านะฮะ